คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง แบ่งปันแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยความหวังดีจากมิว channel
สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้แอดก็จะมา รวบรวมเลขเด็ดที่ถ่ายทำมาทุกคลิปนะคะ จะมาลงให้กับ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ เพราะว่า ท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะไม่ได้ดูคลิปของแอดทุกคลิปนะคะ ถ้าดูคลิปนี้ก็เหมือนได้ดูทุกคลิปที่แอดไปถ่ายทำมานะคะ ท่านผู้ชม ก็เป็นการรวมเลขเด็ดนะคะ รวมเลขเด็ดโค้งสุดท้าย ที่ไปถ่ายมาทุกคลิปเลยนะคะ ตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปสุดท้ายนะคะ ก็จะลงให้ดูในคลิปนี้นะคะ แต่แอดจะทำเป็นสองชุดนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก ถ้าจะทำเป็นคลิปเดียวก็คงจะ หลายสิบนาทีนะคะ สิบกว่านาทีก็อาจจะดูจนเบื่อก็เลยทำเป็นสองชุดนะคะ ชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองนะคะ ก็ อยากจะมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมได้ นำไปเป็นแนวทางนะคะ ก่อนที่จะไปดูสูตรคำนวณต่างๆจากอาจารย์ต่างๆนะคะ เลขเด็ดนะคะ แอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ด กดเข้ามาดูที่ช่องมิว channel ได้เลยค่ะ แอดมีเลขเด็ดให้ทุกวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ชุดแรกกันเลยนะคะ ชุดที่หนึ่งนะคะ ก็ แอดจะสลับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ สูตรแรกก็เป็นสูตรของพี่อุทัยนะคะ เพราะว่าสูตรของพี่อุทัยพี่อุทัยนั้นก็ ให้ เป็นคนแรกเลยนะคะ ต่องวดเลยนะคะ เรามาดูนะคะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ วิ่งบนล่างก็มีห้ามีเก้ามีสี่นะคะ ก็เด่นเก้ากับสี่นะคะ จับคู่ให้ก็มี สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ ห้าเก้าเก้าห้านะคะ ตัวเน้นก็ สี่เก้า ตัวรองห้าเก้านะคะ ส่วนสามตัวก็จะมีสาม ห้าสามแปดนะคะ ศูนย์สามแปด หกสี่เก้า หนึ่งสี่เก้านะคะ หนึ่งสี่เก้ากับหกสี่เก้าก็เป็นตัวเน้นนะคะ ท่านผู้ชม ส่วนตัวกันก็จะมีแปดสามสามแปดนะคะ ห้าแปดแปดห้า แล้วก็หกเก้า เก้าหกนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเบอร์โทรของพี่อุทัยนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะ สอบถามเรื่องตัวเลขก็ติดต่อพี่อุทัยได้นะคะ โทรไปปรึกษาได้นะคะ โทรไปปรึกษาพี่อุทัยได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดหนึ่งแปด ศูนย์สองเก้าศูนย์ นะคะ ชอบสูตรคำนวณของพี่อุทัยก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ต่อไปก็เป็นสูตร กำแพงเพชรนะคะ วิ่งบน วิ่งบนก็มีสามกับสองนะคะ วิ่งบนก็มีสามกับสองนะคะ จับคู่ให้ก็มี แปดสามสามแปด เก้าสามสามเก้า แล้วก็ หกสามสามหก นะคะ แล้วก็มีคู่โต๊ดคือ สอง กับ สาม นะคะ คู่โต๊ดเป็นยังไงแอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ลงให้นะคะ เพราะว่าแอด ก็เจ้าของสูตรบอกให้ลงนะคะ เพราะว่าบางพื้นที่อาจจะรู้จักคำว่าคู่โต๊ดนะคะ เล่นไม่เป็นค่ะ ส่วนสามตัวก็จะเป็น สองแปดสาม สองเก้าสาม นะคะ สองแปดสาม สองเก้าสาม ตัวกันก็จะเป็น สองหกสาม นะคะ ท่านผู้ชม วิ่งล่างก็มี สี่ กับ หนึ่ง นะคะ สี่ กับ หนึ่ง นะคะ จับคู่ให้มี สี่เจ็ดเจ็ดสี่ แล้วก็ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรคำนวณจากกำแพงเพชรนะคะ ก็มีเบอร์โทรเหมือนกันนะคะ สูตรคำนวณจากกำแพงเพชรนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะสอบถามเรื่องตัวเลขก็โทรไปได้ที่เบอร์นี้นะคะ ศูนย์แปดสาม หกสามหนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่งสี่ นะคะ เป็น เบอร์เจ้าของสูตรจากกำแพงเพชรนะคะ ไปปรึกษาเรื่องตัวเลขได้นะคะ ต่อไปเป็นแนวทางจากปู่ทองคำนะคะ สามตัวก็จะมี สามเจ็ดสี่ นะคะ วิ่งบน สาม สาม กับ เจ็ด นะคะ จับคู่ให้ก็ สามเจ็ดเจ็ดสาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ แล้วก็ สามสี่สี่สาม นะคะ ส่วนเลขล่างก็จะเป็น เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ ท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็น แนวทางจากปู่ทองคำนะคะ ส่วนเบอร์โทรก็มีเหมือนกันนะคะของปู่ทองคำ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะร่วมบุญ ไปทางวัดของปู่ทองคำก็สามารถติดต่อไปหาปู่ทองคำได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดสามเก้า นะคะ อันนี้ก็เป็นของปู่ทองคำนะคะ ต่อไปก็เป็น สูตรของเซียนระยองนะคะ ของพ่อกรระยองนะคะ ท่านผู้ชมก็เป็น ของพ่อกรเซียนระยองนะคะ วิ่งบนมีสี่กับหกนะคะ วิ่งบนมีสี่กับหกนะคะ จับคู่ให้มี หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง แปดสี่ สี่แปด เก้าสี่ สี่เก้า แล้วก็ หกสี่ สี่หก นะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกหนึ่ง ค่ะ ขอโทษนะคะ แปดหกหกแปด เก้าหกหกเก้า แล้วก็สี่ สี่หก นะคะ ส่วนตัวที่วงกลมไว้คือตัวที่เน้นนะคะ เน้นให้แล้วนะคะ ส่วนตัวกันก็จะมี ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ นะคะ ส่วนวิ่งล่างนะคะ วิ่งล่าง วิ่งล่างก็มี ห้า กับ เก้า นะคะ เด่น เก้า นะคะ จับคู่ให้ก็จะมี แปดสี่สี่แปด นะคะ แปดห้าห้าแปด เก้าห้าห้าเก้า เก้าสี่สี่เก้า นะคะ แล้วก็ เก้าหกหกเก้า นะคะ เก้าแปด แปดเก้า นะคะ แล้วก็มีตัวมาอีกนะคะ ที่พ่อกรบอกมาที่หลังก็คือ เก้าสามสามเก้า นะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นสูตรของพ่อกรเซียนระยองนะคะ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วพ่อกรก็ฝากบอกมานะคะว่าหาก เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะเรียนสูตรคำนวณตัวเลขกับพ่อกรนะคะ ก็สามารถติดต่อพ่อกรได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกหกสอง ห้าสี่ ไม่ใช่นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หกหก สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า นะคะ หาก เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะเรียนสูตรคำนวณ เรียนสูตรตัวเลขนะคะ ก็สามารถติดต่อไปหาพ่อกรได้นะคะ ต่อไปเรามาดูแนวทางต่อไปนะคะ ก็เป็นของเซียนกาฬสินธุ์นะคะ เซียนกาฬสินธุ์แบ่งปันงวดแรกนะคะ วิ่งบนก็มีเก้ากับศูนย์นะคะ วิ่งบนก็มีเก้ากับศูนย์นะคะ จับคู่ให้ก็จะมี ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก เก้า นะคะ แล้วก็ หก สี่ เก้า นะคะ คือสามตัวนี้เป็นตัวเด่นตัวเน้นนะคะ แล้วก็มี ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หก ก็เป็นตัวรองนะคะ ก็คือตัวเดียวกันเลยนะคะ แต่สลับไว้ให้นะคะ จับคู่สองตัวก็มี เก้า สี่ สี่ เก้า หก เก้า เก้า หก ก็เป็นตัวเด่นเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวกันก็จะเป็น เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะคะ สูตรเลขล่างก็จะมีเลขหลักก็มี สาม มี สอง มี ห้า มี เก้า มี ศูนย์ นะคะ วิ่งล่างก็มี สาม กับ สอง นะคะ เด่น สาม นะคะ จับคู่สองตัวให้ก็จะมี สาม เก้า เก้า สาม สาม ห้า ห้า สาม นะคะ ส่วนตัวรองก็จะมี สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง เก้า เก้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า สอง นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางจากกาฬสินธุ์นะคะ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ก็ลองพิจารณาดูแนวทางทุกแนวทางทุกสูตรทุกสำนักนะคะ ก็ให้พิให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ต่อไปเป็นสูตรจากบึงกาฬนะคะ สูตรจากบึงกาฬวิ่งบนมีสี่กับเก้า มีสี่ มีเก้า มีหนึ่ง มีหกนะคะ มีสี่ มีเก้า มีหนึ่ง มีหกนะคะ จับคู่ให้มี สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า นะคะ แล้วก็สามตัวก็จะเป็น หก สี่ เก้า นะคะ หก สี่ เก้า นะคะ แล้วก็ตัวที่วงกลมไว้คือตัวที่เน้นนะคะท่านผู้ชม ส่วนสามตัวนั้นมีหางเดียวนะคะ เน้นสุดแล้วนะคะท่านผู้ชมขีดเส้นใต้ไว้ให้นะคะ วิ่งล่างมีสอง มีหนึ่ง มีสามนะคะ วิ่งล่างมีสอง มีหนึ่ง มีสามนะคะ จับคู่ให้ก็มีหนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะคะท่านผู้ชม ก็เน้นเหมือนกันนะคะ ตัวกันก็หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางจากบึงกาฬนะคะ ชอบก็ตามนะคะ ต่อไปเป็นแนวทางจากเมืองกาญนะคะ เมื่อกี้บึงกาฬ อันนี้เมืองกาญนะคะ สูตรคำนวณจากเมืองกาญนะคะ วิ่งบนมีสี่กับหกนะคะ วิ่งบนมีสี่กับหก อันนี้ให้รูดเลยนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้สูตรคำนวณจากเมืองกาญก็ให้เล่นรูดเลยค่ะ รูดตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าเลยนะคะ ตัวเน้นก็สี่นะคะ จับคู่ให้ก็มีสี่แปดนะคะ ก็เป็นตัวเน้นเหมือนกันนะคะ รูดเลยนะคะ อันนี้รูดสี่ถึงเก้าเลยนะคะ ท่านผู้ชม จับคู่ให้ก็เป็นหกสี่ศูนย์นะคะ รูดเหมือนกันนะคะ รูดตั้งแต่หกสี่ถึงหกสี่เก้าเลยนะคะ รูดตั้งแต่หกสี่ศูนย์ถึงหกสี่เก้านะคะ อันนี้ ส่วนตัวเน้นให้ก็เป็นหกสี่แปดนะคะ อันนี้เป็น แนวทางจากเมืองกาญนะคะ ชอบก็ตามนะคะ ต่อไปเป็นสูตรคำนวณจาก เอฟ ซี โคราชนะคะ เอฟ ซี โคราชแบ่งปันงวดแรกนะคะ วิ่งบนล่างเลยนะคะ ของ เอฟ ซี โคราชนะคะ วิ่งบนล่างมีสี่ มีเก้า มีหนึ่งนะคะ จับคู่ให้มี สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เก้า เก้า สี่ ห้า เก้า เก้า ห้า นะคะ ตัวเน้นก็จะมี สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ แล้วก็ สี่ เก้า เก้า สี่ นะคะ ส่วนตัวกันก็ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ส่วนสามตัวนั้นเน้น หก สี่ หนึ่ง หก สี่ เก้า นะคะ ส่วนตัวกันก็ สาม หนึ่ง เจ็ด นะคะ สี่ เจ็ด เก้า นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางจากโคราชนะคะ ของ เอฟ ซี แบ่งปันให้นะคะ ต่อไปเป็นแนวทางจากมุกดาหารนะคะ ของคุณมังกรนะคะ วิ่งบนเด่นสี่นะคะ วิ่งบนเด่นสี่รองแปดนะคะ จับคู่สามตัวให้ก็จะมี หก หก เก้า สี่ นะคะ หก เก้า สี่ แล้วก็ หก เจ็ด สี่ หก แปด สี่ นะคะ <coughs> ตัว ตัวเด่นก็ ตัวเด่นสามตัวก็จะเป็น <coughs> หก เจ็ด สี่ นะคะ ท่านผู้ชม ส่วนสองตัวนั้นก็จะเป็น เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด แปด สี่ สี่ แปด แล้วก็ เก้า สี่ สี่ เก้า นะคะ ตัวเด่นก็จะเป็น เจ็ด สี่ กับ เก้า สี่ นะคะ ท่านผู้ชม ต่อมาก็เป็นเลขล่างนะคะ วิ่งล่างก็มี เจ็ด กับ สาม นะคะ เด่น สาม นะคะ ท่านผู้ชม จับคู่ให้ก็เป็น สาม สี่ สี่ สาม เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด สาม แปด แปด สาม แล้วก็ เจ็ด แปด แปด เจ็ด นะคะ ตัวเด่นก็ สาม สี่ สี่ สาม นะคะ ชอบแนวทางของมุกดาหารก็จัดเลยนะคะ ท่านผู้ชม ต่อไปเป็นแนวทางจาก เอฟ ซี สังขะสุรินทร์บ้าน บ้านแอดเองนะคะ ท่านผู้ชม อยู่จังหวัดเดียวกัน อำเภอเดียวกันนะคะ แต่คนละหมู่บ้านนะคะ ท่านผู้ชม เป็นชุดรวมบนล่างนะคะ แบ่งปันงวดแรกนะคะ ชุดรวมบนล่าง เลขวิ่งมี เก้า มี สี่ มี หก นะคะ มี เก้า มี สี่ มี หก นะคะ เด่น เก้า นะคะ จับคู่ให้มี หก เก้า เก้า หก หก หนึ่ง หนึ่ง หก แล้วก็ ห้า หก หก ห้า ห้า แปด แปด ห้า นะคะ แล้วก็ สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะคะ ตัวเด่นก็มี หก เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า นะคะ ท่านผู้ชม เข้ามาแล้ว เจ็ด งวดนะคะ ของ เอฟ ซี สังขะนะคะ ต่อไปเป็นสูตรคำนวณของปู่ขอนแก่นนะคะ เป็นชุดรวมบนล่างนะคะ วิ่งบนล่างมี สอง กับ สี่ นะคะ วิ่งบนล่างมี สอง กับ สี่ นะคะ จับคู่ให้ก็มี สี่ สอง สอง สี่ สี่ สาม สาม สี่ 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 นะคะ แล้วก็ หก สอง สอง หก นะคะ หก สาม สาม หก หก สี่ สี่ หก นะคะ แล้วก็ เก้า สอง สอง เก้า นะคะ เก้า เก้า สาม สาม เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า นะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรคำนวณจากปู่ปู่ขอนแก่นนะคะ สูตรคำนวณจากปู่ขอนแก่นนะคะ ท่านผู้ชม พูด พูดจนลิ้นพันกันแล้วค่ะ ชอบสูตรคำนวณของปู่ขอนแก่นก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ต่อไปเป็นความฝันของป้าหยัดนะคะ ท่านผู้ชมเป็นความฝันของป้าหยัดนะคะ ก็ฝันเห็นคนตายนะคะ อายุคนตายก็ห้าสิบหกนะคะ พศเกิดคนตายก็สองห้าศูนย์แปดนะคะ ท่านผู้ชมก็ตัดห้าศูนย์แปดไปนะคะ ตัดห้าศูนย์แปดเล่นนะคะ ป้าหยัดตีให้สามศูนย์ศูนย์สามนะคะ แล้วก็จะมีแปดศูนย์ศูนย์แปดพศนะคะ ท่านผู้ชมอันนี้เป็นเลขความฝันของป้าหยัดนะคะ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ต่อไปเป็นเลขความฝันของแอดเองนะคะ เป็นเลขความฝันของแอดเอง วันนั้นก็ตีกันเองนะคะ คือฝันเห็นคางคกนะคะ ท่านผู้ชมก็ ก็ตีกันเองก็ตีกับแอดละอองวันนั้นก็ได้ห้าสี่หนึ่งนะคะ ห้าสี่หนึ่งนะคะ ตัดสองตัวก็ห้าสี่สี่ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ท่านผู้ชม เลขที่ขึ้นอยู่ที่ท้องคางคกตัวแดงๆที่ตามในฝันนะคะ ที่แอดฝันก็จะเป็นหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ หนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ ส่วนไอตัวสีส้มๆที่แอดเขียนขึ้นมาใหม่นี่ก็คือแอดก็ลืม ลืมอัดที่เป็นภาษาเขมรของแอดนะคะ คือว่าถ้าเป็นคนเขมรอัดคางคก คางคกภาษาเขมรก็จะเป็นเลขเก้านะคะ แอดก็เลยเอามารวมกับเลขที่ขึ้นอยู่ที่ท้องของคางคกนะคะ เป็นเก้าหนึ่งสามนะคะ ชอบชอบเลขความฝันของแอดก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางต่อไปนะคะ เป็น เป็นแนวทางใหม่นะคะ เป็นเลขสูตรลับ เลขสูตรลับมาใหม่ล่าสุดนะคะ แบ่งปันงวดแรกนะคะ ก็เลขที่อยู่ในตารางสี่เหลี่ยมนั้นก็จะมีแปด มีหนึ่ง มีเก้า มีหก มีเจ็ดนะคะ จับคู่ให้สองตัวก็เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด แปดเจ็ดเจ็ดแปด เก้าหกหกเก้า แล้วก็แปดหกหกแปดนะคะ แปดเก้าเก้าแปดนะคะ ตัวที่ขีดเส้นใต้คือเจ้าของสูตรจับให้นะคะ แล้วก็เน้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สามตัวก็จะมีหกเจ็ดเก้า แล้วก็เป็นตัวเน้นนะคะ หกเจ็ดเก้า ตัวเน้น หนึ่งเก้าหก ก็ตัวเน้นนะคะ ส่วน แปดหนึ่งเจ็ด ก็ตัวรองนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งบนล่างเลยนะคะ ท่านผู้ชม สูตรเป็นเลขสูตรลับมาใหม่นะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้า งวดวันที่หนึ่งนี้เจ้าของสูตรก็แบ่งใจดีแบ่งปันให้นะคะ ท่านผู้ชม แอดก็เลยเอามาลงให้กับ เอฟ ซี ได้นำไปเป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาดู อ้าว หมดไปแล้วนะคะ ชุดที่หนึ่ง ท่านผู้ชม ชุดที่หนึ่งก็หมดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะ เมื่อกี้แอดก็ลงให้ดูหมดแล้วนะคะสำหรับชุดที่หนึ่งชุดรวมเลขเด็ด รวมเลขเด็ดชุดที่หนึ่งก็แอดก็ให้ดูหมดไปแล้วนะคะท่านผู้ชมก็เป็น จะรวมทั้งหมดก็ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเยอะมากแอดก็เลยแบ่งเป็นสองชุดนะคะถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบแนวทางแต่ละสูตรของแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักนะคะก็สามารถตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางให้นะคะอยากจะมาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ได้ นำไปพิจารณาดูนะคะ นำไปเสี่ยงโชคดูเผื่อมีโชคมีลาภกับแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทางลอตเตอรี่นะคะท่านผู้ชมถ้าชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะคะ สักใบสองใบติดกระเป๋าเผื่อจะมีโชค มีลาภนะคะเผื่อจะโชคดีนะคะ กับสูตรต่างๆที่แอดนำเสนอให้ในวันนี้นะคะวันนี้ก็รวมเลขเด็ด รวมเลขเด็ดโค้งสุดท้ายชุดที่หนึ่งนะคะที่จะลงให้กับ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ มีหลายสูตรหลายอาจารย์หลายสำนักนะคะก็มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็เป็นแค่แนวทางนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็ไม่อาจที่จะรู้ได้นะคะว่า สูตรไหนแม่นไม่แม่นนะคะก็ ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนานะคะบุญวาสนามีก็อาจจะโชคดีไปนะคะบุญวาสนาไม่มีก็อาจจะไม่โชคดีนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาจริงๆนะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมช่องมิว channel ทุกๆคนนะคะจงโชคดีถูกหวยรวยๆกันทุกคนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงเฮงรวยๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ